โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม แกะของเล่น อ่า เราไม่ได้เล่นเกมนะครับ วันนี้เราจะมาแกะของเล่นครับ นี่เลยเจ้ากล่องนี้เลย Pokemon Training Card Game ครับ เป็นชุดเซต เอ่อ Sun and Moon อ่า Sun and Moon เป็นการ์ด Pokemon ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะ เขามีเขียนอยู่ด้านหลังครับ นี่ประเทศผู้ผลิต ประเทศญี่ปุ่นนำเข้ามาเลย แปลไทยให้เรียบร้อย มีการ์ด Pokemon จี เอ็กซ์ ที่แข็งแกร่งหนึ่งใบ ใส่แบบสุ่ม อ่า มีไอเทมสำหรับเล่น ต่อสู้ได้ในทันทีทุก deck อ่า กล่องนี้เรียกว่า deck นะ การ์ด การ์ดเกมเขาจะเรียกว่า deck ครับ นำเข้ามาเหรอ น่าจะเป็น ทู ทู TCG อะไรสักอย่างนะ ถ้าผมจำไม่ผิด อ่ะ ผมยังคิดอยู่เลยว่าผมจะเอามาเล่นหรือเอามาสะสมดี ผมลองแกะดูไหม เพราะเห็นเขาโฆษณากันนะ นี่เลย ถ้าผมคิดว่าผมจะสะสมแล้วก็ผมคงต้องซื้อเซตนี้มาอีก เพราะมัน random นะ กล่องนี้มันจะมี random การ์ด มีหลายธาตุเลยนะ หน้ากล่อง ธาตุมืด สายฟ้าน้ำ อะไรเนี่ย ธาตุเหล็กว่ะ แล้วก็ธาตุอะไรมังกร ธาตุพืช ธาตุไฟ ไร้ธาตุ ธาตุต่อสู้ พลังจิต โอ้โห หลายธาตุเลยนะ คงได้ซื้อกันมาอีกอะ ถ้าผมได้ซ้ำ ถ้าผมได้ซ้ำก็คงต้องจับแจก แจกคน แจกทุกคนในที่กำลังดูกันอยู่เนี่ยนะ น้องๆ น้องๆคิดว่าอยากได้แล้วก็อยากจะรุ้น ถ้าผมซื้อมาอีก แล้วได้ซ้ำ ผมอาจจะแจกคนที่กำลังดูอยู่นะตอนนี้ คอมเมนต์มาเลยว่าเลขหนึ่ง เลขหนึ่ง ผมอยากได้เลขหนึ่ง แล้วผมจะจดชื่อไว้ ถ้าหลายคนจะไปจับฉลาก ถ้าไม่กี่คน ถ้ามันได้ซ้ำมาก็อาจจะส่งให้ ติดต่อคุณน้องแล้วส่งให้ก็ได้นะ เอาล่ะ เรามาแกะกันเลยดีกว่า ก่อนอื่น คัตเตอร์มา เอ่อ ตรงไหนดี ตรงนี้ เอ่อ อ่า แกะเรียบร้อย ถ้าสะสมแล้วก็ต้องใส่ถุงมือนะ เอ่อ แกะ แกะก็เทปไปแล้ว แต่ยังมาเอาไม่ออกเลย นี่ อ่า เปิดกล่องมาแล้ว ข้างใน เทออกมา โชะ ไม่มีอะไรละ กล่องเปล่าแล้วนะ นี่ ตั้งไว้ ตั้งไว้ ในกล่องก็จะมีการ์ด แล้วก็อะไรเนี่ย คู่มือ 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 โอ้ ที่ ที่เราแคบนะ นี่เลยคำแนะนำ ถ้าซื้อมาก็ ไม่ต้องกลัวเล่นไม่เป็นฮะ เดี๋ยวผมคงต้องไปนั่งอ่านนะนะ สำหรับเด็ก ขอให้อ่านกับผู้ปกครองด้วยนะ แหมเป็นไง ไม่ต้องกลัวว่าจะเล่นไม่เป็น การ์ด Pokemon เขามีแนะนำนะ แล้วก็การ์ดพลัง นี่อยากเล่นจังเลยอ่ะ หาเพื่อนมาเล่นด้วยดีกว่าเนี้ย การ์ด training อ่า ประเภทการ์ด หญ้า สายฟ้า ความมืด มังกร ไฟ พลังจิต โลหะ ไร้สี ก็คือไร้ธาตุมั้ง น้ำ ต่อสู้ อ๋อ รูปหมัดนี่คือต่อสู้นะ แล้วก็ fairy อ๋อ สีชมพูนี่ประเทศ ประเภท fairy อ่า คงต้องไปนั่งอ่านกันนะครับ ทุกคนครับ ผมซื้อประเดิมมา คิดไว้ว่าอยากจะแจก ถ้า ถ้าซื้อมาแล้วมันซ้ำกันก็อาจจะแจกทุกคนนะครับ อันนี้ก็คงจะเป็นพวกพลังต่อสู้ที่เวลาเราโจมตีไง เลขสิบ เราโจมตีฝั่งตรงข้ามสิบ แล้วก็เอาเลขสิบไปตั้งไปวางไว้บนการ์ด Pokemon ฉันเลือกนาย โจมตี เป้ง อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คงจะเป็นสถานะแกะออกมาได้นะ นี่ จี เอ็กซ์ เพราะในกล่องมี จี เอ็กซ์ อยู่ตัวหนึ่งเวลาเรา เล่น ถ้าเรายังไม่ได้ใช้ skill ก็เอา จี เอ็กซ์ วางไว้ วางไว้ตรงนี้ อ่า พอเราใช้ skill จี เอ็กซ์ แล้วเราก็ต้องคว่ำอะไรประมาณนี้ครับ ต่อไปเลย ซึม อี อีวังโค อีวังโค <laughs> อีวังโค อ๋อ พุ่งชน สิบ โอ้โห น่าเล่นด้วยแฮะ เอาไงดี เดี๋ยวผมใส่ถุงมือก่อนแล้วกัน ถ้าคิดจะสะสมครับ คิดจะสะสมต้องใส่ถุงมือเปิด อ่ะ พร้อม เจอถุงมือเซเว่นนะ ซื้อเซเว่นมา ถุงมือ <laughs> แกะยังไงเนี่ยคราวเนี้ย ใส่ถุงมือแล้วแกะไม่ถนัดเลย นี่มันมีรอยให้แกะอยู่นะ นี่มีรอยให้แกะอยู่ ฟืบ ฟืบ นี่ ซึม เดี๋ยวผมเอา เอาพลาสติกมา เอาพลาสติกมาหุ้ม นี่เลย ได้มาแล้ว ลองดูกัน ผมยังไม่เคยซื้อมาเล่นไง อ๋อ ซึบ อีวังโค อีวังโค สามใบนะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ ดา ดาเกคิอ่ะ ดาเกคิ แล้วก็ มาเคนนานิ <laughs> ต่อย ต่อย สี่สิบ อื้อหือ ไม่มีสถานะอะไรนะ เป็นการ์ดเริ่มต้น แหม เอามาใส่ซองเก็บสะสมได้นะ ผมต้องไปหาซื้อสมุดการ์ดอีกนะ อะไรเนี่ย ค้อนกล้าหาญ อ๋อ อ๋อ ร่างหนึ่ง อ๋อ นี่ไง นี่ไง มุมข้างมุมมันจะมีเขียนเนี่ย พื้นฐาน คือพื้นฐานเราต้องวาง เราต้องวางเล่น พื้นฐานก่อน เราถึงจะแปลงร่างร่างหนึ่งมาวางได้ อ๋อ เข้าใจ เข้าใจ เอานะ เปิดต่อ พลังงาน อ๋อ สายต่อสู้ครับ ผมได้สายต่อสู้ ได้สายต่อสู้ โอ้ ใส่ถุงมือแล้วหยิบลำบาก นี่ มาแล้ว ลูกาลูกัน ลูกันลูกัน <laughs> ลูกันลูกัน แย่แล้ว ซ้ำ ลูกันลูกัน เฮ้ย เฮ้ย ซ้ำครับ ผมมีเจอเด็กอยู่อันหนึ่ง คงต้องต้องมีแจกกันแล้วล่ะนะ ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวไว้ค่อยไปดูกัน เอ่อ แม็กคี อะไร แม็กคี แมนคี แมนคี เฮ้ย อันนี้ร่างพื้นฐาน ส่วนอันนี้เป็นร่าง ร่างหนึ่ง อ่า อ๋อ พอแปลงเป็นร่างหนึ่ง แล้วมันจะชื่อคนละชื่อเลย โอโค ลิซารุ โคกุมะเหรอ อ๋อ คิเทรุกุมะ อ๋อ หมี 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 คุมะ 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 แล้วก็การ์ดพลังงาน การ์ดพลังงานพื้นฐาน เอ่อ นี่อะไร จิจิ จิจิรอน จิจิรอนเหรอ อ๋อ มันมีความสามารถอยู่นะ นำการ์ดพลังงานพื้นฐานหนึ่งใบ จากสำรับฝ่ายเรามาติดที่ Pokemon นี้ แล้วสับการ์ด สับสำรับการ์ด ทำไม สับทำไม แล้วส่วนอันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย เซียนพลัง เป็นการ์ด น่าจะเป็นการ์ดไอเทม อ๋อ เนี่ย การูล่า พื้นฐาน ทำไมเป็นพื้น ทำไมเป็นพื้นสีขาวล่ะ อ่า เลย เลย <laughs> เลย เลยกล้อง ทำไมเป็นพื้นฐานล่ะ ใส่ถุงมือแล้วมันตึงๆอะ <laughs> มันตึงๆ ด็อกเตอร์ มอนเตอร์บอล อะไรอ่ะ อิริมะ เดี๋ยวผมต้องไปนั่งอ่านนะ ออกการ์ด support มันเขียนอยู่มุมขวา อ่า ฮาว ฮาว อันนี้เล่นได้เลย นี่สลับการ์ด เคาน์เตอร์ แคนนอน ไว้ทำอะไร เดี๋ยวต้องไปอ่าน เฮ้ย โปเกเด็กอะไรเนี่ย เคยดูในการ์ตูนนะไอ้ตัวเนี้ย มันจะคอยบอกว่า Pokemon ตัวนั้นชื่ออะไร เป มีเปด้วย ช่วยชีวิต เออ buff อะไรเนี่ย เข็ม item นี่ก็ item เฮ้ย อะไรอ่ะ เออ พลังงานสีลุง การูล่า Hyper Ball โอ้ ฮาว ซ้ำนะ ฮาว มอนเตอร์บอล ด็อกเตอร์ โอ้ ก็ไม่มีการ์ด Pokemon แล้วนะ โนจะเป็น item ลิเดีย สเปรย์รักษา อันนี้อะไรอีก เซียมซี เซียมซี พลังงาน เฮ้ย มีเซียมซีด้วย เฮ้ย นี่ไงมีอีก มิวแทนเหรอ หมีอ่ะ ตัวอะไรเนี่ย เออ ต้องไปอ่าน Hyper Ball เอาล่ะ ผมว่าผมได้ จี เอ็กซ์ หนึ่งใบ เจ้าตัว ลูกัน ลูกัน ลูก้า ลูกา ลูกัน ลูกา ลูกัน <laughs> ออกเสียง ได้ใบเดียวเองนะ สำหรับหนึ่งมีใบเดียวนะ ถ้าเป็นแบบเนี้ย อืม เดี๋ยวไว้ผมไปซื้ออีก อีกอย่างหนึ่ง อันนี้ชุดที่หนึ่งนะ ผมซื้อชุดที่หนึ่งมา เดี๋ยวผมไปซื้อชุดที่สอง ผมเห็นชุดที่สองมันก็ตัวเนี้ย แสดงว่าผมได้ซ้ำนะเนี่ย ต้องมีแจกแล้วล่ะ กดเลขหนึ่งนะ อย่าลืมนะ กดเลขหนึ่ง คงต้องมีแจกกันแล้วล่ะ เอาล่ะ วันนี้เราก็พามาดูการ์ด Pokemon กัน ของเล่นของเล่น นี่ราคาเหรอ ถ้าอยากรู้ราคานี่กล่องนี้ก็ ถ้าจำไม่ผิด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะ กล่องเนี้ย มันเป็นของเล่นของ <laughs> ของระดับหนึ่งเลยนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คงไม่มีเด็กคนไหนมีเงินถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า มาซื้อนะ ต้องขอพ่อแม่แน่นอน แต่ถ้าคนไหนอยากเล่นก็เก็บเงิน เก็บเงินซื้อได้ เก็บเงินวันละสิบบาท ห้าบาท หยอดกระปุกนะ หยอดกระปุกวันละห้าบาท สิบบาทซื้อ รับรอง ได้แน่นอนสิ้นเดือนได้ซื้อแน่นอน แต่มันมีกล่องที่ถูกกว่านี้ด้วยนะ แบบเซตที่แบบว่าตัวนี้ที่ผมไปซื้อมาเดี๋ยวไว้คลิปหน้า คลิปหน้าผมจะมาดูถูกกว่าประมาณเก้ากล่องเก้าสิบเก้าบาทนะประมาณนั้น ผมคิดว่าถูกกว่านี้เพราะนี้มัน random ไง random การ์ด จี เอ็กซ์ อะไรนี้มันก็เลย แพงกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท พร้อมเล่นนะ กล่องนี้พร้อมเล่น เอาเป็นว่า คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรละ หมดแล้ว เดี๋ยวผมก็จะเอาไปใส่พลาสติก นี่พลาสติกผมซื้อมาอยู่ไหนหาก่อน นี่ ซื้อซองพลาสติก มาใส่การ์ด แล้วก็สะสมได้ นะ เอาเป็นว่า คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ กดเลขหนึ่งนะ ถ้าใครอยากลุ้น อยากลุ้นว่าจะได้ไหม ผมจะแจกเซตไหนนะ ถ้าผมได้ซ้ำ เอาละครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ไปดีกว่าครับ อย่าไปเล่นเกมต่อ ถอดถุงมือก่อน กด กดอัดไม่ได้ ถอดถุงมือก่อน